เออมันอยู่ประมาณโลบ่เกินสี่สิบจ้ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสู่ผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่งแหงามๆครับผมขายกันสดๆเฮ็ดกันสดๆอยู่ข้างหนองเลยครับ โอ้ยเหนียวแม่ใหญ่เรากำลังนั่งเฮ็ดแหอยู่ครับผม สวัสดีครับแม่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อืม ครับผมแหขายไดเนาะครับนี่
ขายขึ้นหมานบันพ้นดวนจ้า
อืมบ้านพ้นด่วน
จ้า
อำเภอหยังครับแม่
โพนดวนสาวเออำเภอโพนทรายนี่ละ
ครับผม
ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายนี่ละ
เฮ็ดจังไดเนาะนี่ ข้าพี่น้องเพิ่นสนใจแหนี่แม่มีส่งออนไลน์บ่
ติดต่อได้เด้อจ้า
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้า โอ้ยเดี๋ยวเขาเบิ้งในอันนั้นบ่วังเขาเบิ้งใน
ศูนย์แปดห้าอหยังแม่
ศูนย์แปดห้าหกสี่สี่เก้าหกเก้าเก้า
ศูนย์แปดห้าหกสี่สี่
เก้าหกเก้าเก้า
ครับผมแม่พามาเบิ่งแหแต่ละขนาดได้แม่
ฮะ
ขายจังไหนนี่ครับ
อันอันนี้ก็
ครับผม
สามเส้นจ้าเบอร์สามสามศูนย์เพิ่นสิเอิ้น
อืม ครับผมย่าจักสอกครับแม่
สิบสองศอกมาเท่าแล้วก็เหลือสิบเคิง
ครับขายเท่าไหร่ครับ
พันหา
ครับผม
จ้า
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้หาเส้นเอ็นเบอร์สามสิบนี่ก็สิบสองศอกคือกัน
อืม ครับ
เอ็นเบอร์สามสิบนี่ขายพันสาม
นี่เบิ้งพ่อครับพี่น้อง พันสามครับผม
จ้า
ถัดมาครับ
อันนี้สิบเส้นอ่ะอันนี้เก้าเส้น
อืม
เก้าเก้าเส้นนี่เอ็นสี่สิบ
ครับ
กับสิบสองศอกคือกันนี่ก็พันสาม
อืมครับผม
อันนี้สิบเส้นเอ็นห้าสิบ
ครับ
สิบสองศอกตัวนี้พันห้า
อืมเอาพี่น้องเบิ้งครับ
ตัวหกเส้นตัวเจ็ดเส้นกับพันสามหมดเลย
ครับผม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพันสามหมดเลยสิบสองศอกหมด
ครับผม อืม
จ้า
แล้วจังไหนถ้าเกิดพี่น้องเพิ่นอยากได้เหย้ากว่านี่สั่งเฮ็ดได้บ่
อยากได้ยาวกว่านี้โทรสั่ง
โทรสั่งครับผม
มันมันเป็นรายการพิเศษ
ครับผมเฮ็ดตามสั่งได้
จ้าตัวนี้มันสิเป็นใส่ทั่วไป
อืม ครับผม
จ้าหมู่นั้นมันสิเป็นใส่ตามสั่งสั่งก็ได้คือกันจ้า
อืม ครับ อืม แล้วแม่มีหยังขายอีกแหน่บ่นอกจากแห
ก็มี มีขึ้นดักไก่ป่า
ครับผม อืม
ดักนกกวกนกไก่หน้านกตูม
ครับผม
แล้วก็มีหุ่นนกแล้วก็มีเม่มเสียงมี มีลำโพง
อืม
ชุดพร้อมต่อ
ครับผม
เขาเตือนชุดพร้อมต่อมันสิมีพันพันหาพันแปด
อืม ครับผม
ร่วมทรงร่วมหยังสิก็สิเพิ่มกันไปทั้งห้าสิบบาทขันโอนสิก็สิสามสิบบาท
ครับผม
จ้า
รับประกันเขาแน่นอน
จ้าขายได้
ครับผม
ทั่วประเทศเลย
ครับผมอืมกันไปต่อแล้วว่าเขานี่ตีกลับมาเลยเออรับประกันโอ้
ตีกลับมาเลยรับประกันเรามันก็สิมี
ครับผม
ของแถมอยู่เอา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 เบอร์อัน
อืม ครับผม
ของอันไอ้ขึ้นไปน้ำเนี่ย
เอาเลยครับ ครับผมอ่า
เขาเขาเบิ่งในแอปไลน์สิหูเลย
ครับผม
ตัวนั้นของเขา มันอยู่ในเฟซในไลน์ของเขา
อืมครับผม แหนี่ก็รับประกันบ้านแตกบ้านบานฉีกจอมทุกพื้นคือกัน
แมน แมน รับประกันถือกปลาพร้อม
ครับผมหมานพร้อม
แมนหมู่หนึ่งมันสิแตกซื่อๆมันสิบ่ค่อยถือกปลามันก็มีมันมีหลายแบบ
อืม ครับผม แมนแต่ของยายนี่ ใส่คาถาใส่มนต์ไว้พร้อม
จ้า จ้าลงแล้วลงคาถาแล้ว
ครับผมนี่มาขายอยู่กับหนองเลยนี่มื้อนี้ขายได้จักด่างเลยยาย
จ้า ได้เก็ดด่าง
นะครับพี่น้องขนาดจอดขายอยู่ข้างหนองครับผม
จ้า จ้าคันแม่นหมู่นี่แล้วก็แม่นหมดเด้นี่มันบ่แล้ว
เออ นี่หุ่นข้างหลังครับเพิ่นก็ลงหนองจับปลาอยู่หุ่นครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวสิเอาเบอร์ลูก
คุณแม่แล้วก็มาขายแหอยู่ข้างหนองนี่ครับ
เจ้าของค่ายให้ ลูกชายเขาแหงเป็นคู่ต่อเขายังมาเฮ็ดอันนี้ขายออนไลน์
อืมครับผม ครับนี่
เอา ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสองเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ครับผม เอา
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเข้าแอปไลน์เบิ่งเลยจ้ะ
ครับผม ครับผมเอา
ตัวนี้มันสิเห็นรายละเอียดของ ของค่ายขึ้นหมาน
อืม
มันสิมีทุกอย่างเลยรายละเอียดสิอยู่ในตัวนั้น
ครับผม ครับผม อันนี้แหตอนนี้แม่กำลังเห็นอย่างเนาะครับเนาะ
จ้ะ อันแม่ตัวนี้แม่ดามมอมแล้วบัดนี้แม่ก็สิผูกเผาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ขายได้ว่านได้
อื มครับผม ครับ
จ้ะ
ตอนนี้แหจักเส้นเนาะครับ
อันนี้หกเซนเอ็นสามห้าอันนี้ก็พันสามเหมือนกัน
อืม ครับ ครับผม ดามห่างจากจักตาครับแม่
สิบมัดจ้าตัวนี้
สิบมัด เลิกลงไปเลยครับเข้าเลิกจักตาครับ
จ้า อันเลิกสิบสิบหาตาจ้า
เลิกสิบห้าอืมเข้ากำลังงามเลยครับพี่น้อง
จ้า จ้า
เอาเด้อพี่น้องเอาขันสนจิตสนใจแหนะครับอุปกรณ์ดัก
ฮัลโหล อันแม่เอาเบอร์ให้อ้ายเล่าอัน
นกดักไก่ปลาครับผมก็ติดต่อคุณแม่แล้วเขามาได้เด้อครับผม
เออเล่ามาถ่ายวิดีโออยู่นี่
<laughs> อ่าก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม
เออเบอร์ เบอร์ขายขึ้นจ้า
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
จ้าเรามาถ่ายคลิป